เลยครับมื้อนี้ให้ไปใส่ครับมื้อนี้
วันนี้สิพาลงอีกทริปหนึ่งนะครับ เป็นทริปแม่น้ำโขงนะครับ
ทั้งหมดนี้เป็นทีมงานของไอ้ยิงเขาครับ
ครับทีมคนเหลาครับ
คนเหลา
มา กับพาทีมงานมา เล่นน้ำโขงเย็นๆวันนี้ครับ ว่าสภาพ ไม้ทางนี้สิเป็นยังไง นี่เรามาที่บ้านผาสันนะครับเดี๋ยวจะลงแม่น้ำโขงนะวันนี้จะมา test เหยื่อตัวใหม่ของคนเราดูนะทีมงานเราจะตอบรับกับแม่น้ำโขงตอบโจทย์ไหมจะมาดูกันครับวันนี้ครับ
โอเคครับ
คูณ3เยียบ
โอ้อันนี้คือเหยื่อเนาะ
ครับตัวนี้ครับเราจะมาลอง test วันนี้นะครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับนี่
ตอนนี้ถึงหมายแล้วนะครับ เอาที่บ้านผาสันนะครับ ตอนนี้เราก็พาทีมงานเตรียมอุปกรณ์นิดหน่อยแล้วก็จะลงโขงเลยนะครับ
โอเคครับ
มากี่ครั้งสองครั้งครับ
สองครั้งอ๋อเป็นไงครับแต่ละครั้งไม่พลาดใช่ไหมฮะ
ไม่พลาดครับ
ไม่ครับครั้งนี้คือมั่นใจแค่ไหนครับเนี่ย
100% 100% เซ็น
100% โอเคครับผม วันนี้จัดเต็มใช่ไหมครับเต็มนะโอเคครับเมื่อกี้กินข้าวอะไรมา
ครับผม
เมื่อกี้กินอะไรมาครับเมื่อกี้ข้าว
ปลาครับปลา
ปลาโอเคอร่อยไหม
อะไรครับผม
โอเคนั่นแสดงว่าปลาน้ำโขงอร่อยกว่าปลาตามเขื่อนใช่ไหม
ครับ
วันนี้ต้องจัดใช่ไหม
จัดครับผม
โอเค วันนี้เป็นไงครับวันนี้มีความหวังเนาะ
มีความหวัง น้ำลดแบบนี้สบายสบายชิวๆเจอตัวแน่นอนครับ
โอเคครับวันนี้มาพร้อมกับเหยื่อตะวันแดงพร้อมกับเหยื่ออะไรนะครับ
เหยื่อคนเหลาครับ
คนเหลากับตะวันแดงนะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้โอเคครับวันนี้เรา
featuring
ลิงกันครับ
วันนี้
ครับตามดูนะครับ
ไหลเบ็ดนะต้นก็ว่าไปรอดนะตามสคริปต์ตามมาตนัด
นี่ครับชื่อของผาชัน นี่ครับ ตอนนี้เราถึงหมายยังครับเนี่ย
ตอนนี้เข้าหมายแล้วนะครับทางไอ้ว่าจะพาเราไหลเบ็ดนะครับก็เลยจะเอาเหยื่อสูตรคูณ3นี่มาลองดูว่าใน วิถีชีวิตประมงพื้นบ้านเราจะตอบโจทย์กับตรงนี้หรือเปล่าครับลองมาดูกันครับ
โอเคครับผม
อยู่
เห็นไหมครับ
ก็บอกแม่ง
เห็นไหมครับ หลุดอุ้ยจังหวะแรกกันมันอะไรเนาะ เขาไทยมาทันเนาะ เมื่อกี้ยังไงครับเมื่อกี้
คือปลาเข้ามาฉวยเหยื่อแล้วมันพลาดครับเดี๋ยววัดใหม่อีกรอบนึง
โอเคครับผม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วแล้วแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
เรียกครับพี่น้องโอเคครับผม
ท่านนี่ต้องดึงอย่างเดียว
โอ้ครับ ครับสู้กันใหญ่เลยครับเดี๋ยวลองหันหน้ามาหน่อยครับว่าจังหวะนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้ปลาอะไรครับ <laughs> ข้าวเรียบร้อยอีกแล้วครับ
เข้าถ้ำแล้วใช่ไหมครับโอ้ เอา
ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่าครับ
โอ้ โดนแล้วครับถังน้ำมาโดนแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับ ไหนไหนไหน
มันขอครับ
โอ้ เอาปลายาง ไซส์เดียวกับพี่นะครับเมื่อกี้ โอ้ ครับมาแล้วครับ ปลายางภาษากลางคือปลายางเนาะ ปลายางไงบ่
ภาษากลางปลายางคือกัน
ปลายาง ปลาลับเบอร์
คนเราครับ3 เท่า
ว้าว
ตัวนี้เลยครับ เราจะมา test กับวิถีชาวบ้านแล้วนะครับว่าน้ำโขงนี่จะ ตอบรับกับเหยื่อตัวนี้หรือเปล่านะครับเรามาลองดูกันนะครับ
ปลายอนโอ้ยปลานี่ของแท้ได้นี่
คุณยอน
ปลายังก็
ปลายอน
ปลายอน
ปลาสังขวาดโอ้ไซส์สวยมากครับอันนี้เป็นไซส์แบบว่า15ตัวโลเนาะ15ตัวโล เราจะไป ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ยังไง ไหลเบ็ดครับผมเป็นวิธีการหาปลาแบบใหม่ครับทาง เขาบอกว่าต้นแบบมาจากไอ้ดงนาเนาะ
เป็นวิถีชาวบ้านนะครับที่เป็นการไหลเบ็ดนะครับโดยใช้เหยื่อหมัก ตัวนี้เป็นของคนเหลา3ความแรง3 เท่านะครับเพราะว่านี่คือแม่น้ำโขงนะครับ การไหลเบ็ดแบบวิถีชาวบ้านว่า ตอบรับกับปลาพื้นที่ เราจะมาเอา เริ่มกู้นะครับเก็บ เบ็ดมาเบิ่ง จะมีตัวบอนะครับ กำลังเก็บมา
15-20 นาทีเนาะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงมาดูครับ
ตัวนี้ครับนี่เลยนี่ เหยื่อตัวนี้เลยนะครับ
เนี่ย
มาแล้วครับ
ไอ้นี่เลยทำเนี่ย
มาครับเหยื่อคนเหลาครับ
3 โล
ตั้งไหนตั้งไหนวะ โอ้
เอาละครับ
ไอ้ถ่ายรูปนะ
ไอ้ถ่ายรูป
ไปครับไปครับ
เดี๋ยวผมคิดก่อน
โอ้ครับพี่น้องอันนี้คืองานจริงครับงานจริงครับ
ต่อสอง
หน้างานเลยครับ
นี่เลยครับ
โอ้ย
นี่เลย
หน้างานครับหน้างาน
กับเหยื่อตัวนี้เลยครับนี่ครับ
น้ำแม่น้ำโขงครับผม สุดยอดครับตัวปลายางตัวเริ่มครับ โอ้ครับผมไอ
โอ้ มาแล้วแล้วได้นะครับนี่ครับ
ตัวที่สองครับผม เมื่อกี้อากาศครึ้มๆหน่อยนะครับผมอากาศจะดูมืดๆหน่อย
จะฝ่าเดี๋ยวผมอัน
อยู่ในความใจปีนะครับอะไรเดียว
นะครับผมตัวที่สองครับโอเคครับ นี่ครับผม คนเหลาครับ คนเหลาหลัวอันนี้ครับ
คนเหลาลัว
เราลัว
คนเหลาลัวโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าจะมีตัวที่สามไหมครับผม เมื่อกี้ตัวแรกได้เป็นประมาณสัก3 กิโลเนาะเป็นปลายางเหมือนกันครับตัวที่สองก็ไหนครับไหนครับ เอาครับไซส์เดียวกันเลย นะครับ
มีสามตัวมีสี่
ครับตัวที่สามมาแล้วครับผม นี่ครับปลาสดๆครับดูปากแรกครับไม่มีการซื้อมายัดนะครับไม่มียัดไส้ครับเหยื่อเป็นเหยื่อของเล้าหลัว เราอะไรนะคนเหลาคนเหลา
เราลัว
คนเหลาโอเคครับโอเคครับตัวที่สามมาแล้วครับผม เราจะมาดูกันนะว่ามันจะมี4 5 6หรือเปล่าครับเพราะว่าไอ้เบ็ดเนี่ยเราเป็น30ตาเนาะ30ตัว30ลูก
โอ้คือกอเลยครับ
ครับผม เส้นแรกนะครับผมที่เราใส่ครับก็หมดแล้วเนาะเป็นนึงครับโอเคครับมาดูครับว่าเราได้ประมาณไหนครับนี่ครับสำหรับเส้นแรกโอ้ อันนี้ก็ประมาณ3 โลนะครับไม่ได้ตายเพียง
ไปละ
นี่ครับผม แล้วก็ นี่ครับ2 ตัว3 ตัวนี่คือมีตกถูกเบ็ดบ้างนะครับ โอเคครับผมอันนี้ผ่านนะครับผม
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จในช่วงเที่ยงนี้เราก็จะได้กลับนะครับเพราะว่าดูสภาพแล้วฝนน่าจะมานะครับฝนตกคือมากเราคงจะรีบกลับวันนี้ครับ
อ๋อโอเค
ยังไงก็ไม่กี่ชั่วโมงก็ขอขอบคุณ กับทริปสวยๆทริปนี้นะครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมคนเล้า
เหลาลัวครับ
เยี่ยม เยี่ยม โอ เคครับ
โอ้เรียบปลารวมรวม
โอ้ ครับผมขณะนี้เรือนักท่องเที่ยวกำลังเทียบท่าครับ
กำลังเที่ยวเข้ามาจอดนะครับ
กำลังเรียบปากรวบรวบเรียบปากเรียบเลือก